ถักไปถึงคลิปที่สามแล้วนะทุกคนกะว่าจะให้มันจบที่คลิปที่สามก็ไม่จบอยู่ดีอะ <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่ถึงตรงหูใช่ไหมคะหูหลักแรกเป็น x หลักที่สองเป็น t หลักที่สามเป็น สาม เอฟ แล้วก็หลักที่สี่เป็น t ก็คือสูงๆขึ้นไปแล้วก็ลดลงนั่นแหละใครอยากได้แบบหูบานๆจะใส่อีกก็ได้นะคือตรงนี้มันจะเป็นกระเป๋าไงป้าก็เลยเอาเอาหูเนี่ยห่างๆกันออกมาตรงนี้มันจะเป็นช่องสำหรับใส่ของด้วยอ่ะก็เลยย้ายหูลงมาให้มันห่างๆออกมาตามจริงหูมันต้องอยู่ประมาณสูงๆหน่อยเนาะ นั่นแหละ เผื่อได้ใส่เศษสตางค์ใส่ยาดมใส่กุญแจใส่อะไรอย่างเงี้ยข้างนอก แล้วก็ดึงสีขาวขึ้นมานะคะแล้วก็ถักตรงนี้ถักเป็นรอหอนะคะ ถักเป็นรอหอ โดยเอาหัวเข็มอะลอดแล้วก็ทับเส้นข้างหลัง ทับเส้นหนึ่งลอดเส้นหนึ่งทับเส้นหนึ่งลอดเส้นหนึ่งนะคะ นี่ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้อันนี้สีเนี่ยมันจะแนบไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำหูอีกข้างหนึ่ง ถักรอหอมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็นับจากฝั่งนี้นะคะนับไปสิบแปดหลักสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดหลักที่สิบแปดนะคะดึงสีหูขึ้นมาแล้วก็ถักหูอีกข้างหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ถักสีหูอีกข้างหนึ่งหูก็หลักแรกก็เป็น x หลักที่สองก็เป็น t หลักที่สามก็เป็น สาม เอฟ ลงในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง สามหลักที่สี่ก็เป็น t หลักที่ห้าก็เป็น x แล้วก็เปลี่ยนถักสีขาวกลับไปค่ะ ก็ถักสีขาวเป็น x กลับมาจนถึงตรงนี้ค่ะ ถักมาถึงหลักสุดท้ายก็แทงเลยเข้าไปในสี ลายนิดนึงนะคะแล้วก็ดึงรอหอก็จบที่ตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาถ้าใครที่จะมีตาสำเร็จก็เอามาแปะได้นะคะใครไม่มีสั่งที่ตะกร้าก็ได้นะคะอุปกรณ์ถักโครเชต์อยู่ในตะกร้ามีนะ บางคนบอกเห็นเข็มถักป้าก็เอ็นดูเข็ม <laughs> มันชินนะทุกคนไปใช้อันอื่นมันก็ไม่ชินมือถักมาจนแบบนี้แล้วอะคือใช้ใช้จนมันติดมือแล้วอะพอไปใช้แบบอื่นมันไม่ถนัด หรือว่าเรายังไม่เคยใช้ของแพงไม่รู้ต้องใช้ของแพงอาจจะไปติดใจของแพงก็ได้นะ <laughs> ซื้อพอมันหายก็ซื้อแบบเดิมหายก็ซื้อแบบเดิมนี่แหละคือมันติดแบบนี้ไปแล้วอะ แต่งหน้าไปตามที่ชอบเลยนะคะ ตรงไหมเนี่ยจิ้มเอาจิ้มเอาไม่ได้เล็งเลยเดี๋ยวดูตรงๆก่อน ได้มาแล้วนะคะทีนี้ป้าจะเอามาติดใบนี้เนาะป้าก็จะเอาสีของใบนี้มาติดเนาะก็จะถัก x แล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะแล้วก็เกี่ยวเอาเฉพาะเส้นหลังนะถัก x เกี่ยวเฉพาะเส้นหลังเอาลองขึ้นตรงนี้ดูนะขึ้นตรงไหนก็ได้นะแล้วแต่เรา ขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวเฉพาะเส้นหลังแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเหลือเส้นหน้าไว้ให้เขาเป็นรูปทรงหน้าแมวไง นี่นะคะมันก็จะมีเส้นหลังขยับให้เราแทงไปเรื่อยๆนั่นแหละเราก็เก็บปลายไหมไปด้วยแล้วก็ เหมือนทำถักรอบหน้าแมวนั่นแหละ นี่นะคะถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ พอถักมาจนถึงตรงกลางหูน้องแมวตรงนี้นะคะก็เพิ่มไปอีกหลักหนึ่ง เพิ่ม x ไปอีก x หนึ่ง นี่แล้วก็ถักไปเหมือนเดิมค่ะแล้วไปถึงหูอีกข้างหนึ่งก็เพิ่ม x อีกทีหนึ่งนะคะแล้วนอกนั้นก็ถัก x ไปธรรมดาเลยค่ะ พอถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็แทงจบ ที่ X ที่เราขึ้นต้นไว้นั่นแหละก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เหลือไหมไว้ยาวๆ พอสำหรับที่เราจะสอยหน้าแมวติดกับตัวกระเป๋านะคะ เวลาสอยก็สอยได้ทั้งสองแบบนะคะ จะสอยเฉพาะเส้นหน้าหรือเส้นหลังแบบนี้สอยเฉพาะเส้นหลังตรงนี้ ด้านนอกเส้นหน้าตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ หรือว่าจะสอยทั้งสองเส้นเลยก็ได้นะคะอันนี้ป้าสอยทั้งสองเส้น อันนี้สอยเฉพาะเส้นหลังนะคะ ตามจริงแปะเอียงๆแบบนี้ก็เก๋ดีเนาะนี่แปะไว้ด้านข้างเอียงๆแบบเนี้ยมันเป็นกระเป๋าเล็กอีกกระเป๋าใบหนึ่งไง <laughs> แต่มันได้ทำไปแล้วเดี๋ยวมันไม่เข้าพวก <laughs> ก็จะแปะแล้วก็เราก็จะมาถักขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ทำเป็นโซ่แล้วก็ติดกระดุมตรงนี้ค่ะ บางคนก็ทำกระเป๋าแบบว่าไม่ติดไม่ติดซีปะติดติดแต่กระดุมหรือบางทีไม่ติดอะไรเลยอะป้าก็กลัวของมันหล่นเนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นกระเป๋ามันเป็นซีปะป้าว่าปลอดภัยสุดแล้ว บางทีป้าก้มไงถ้าเอาใส่กระเป๋าแล้วก็ก้มบางทีโทรศัพท์มันไหลออกมาเนาะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าถือแบบที่ป้าชอบใบใหญ่ๆอ่ะอันนั้นจะไม่ค่อยได้คว่ำหรอกเพราะว่ามันตั้งได้ไปไหนก็จะวางไปไหนก็จะวาง ก็จะมีแค่ติดกระดุมแม่เหล็กเฉยๆ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าแบบสะพายแบบนี้เวลาเราก้มมันก็หล่น ถ้าเป็นซีปะปลอดภัยป้าว่านะ และลูกป้านะตอนที่ลูกป้าเด็กๆอ่ะป้าจะทำให้เขาใส่โทรศัพท์มือถือจนชินเลยเพราะว่าแต่ละคนนะทำหายทุกคนมีอยู่สองคน ทำหายทุกคน เวลาทำหายป้าก็จะบ่นทำกระเป๋าให้ให้ใช้กระเป๋าสะพายทำไมไม่ใช้ชอบถือไง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เป็นตัวกระเป๋า สอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำสายสำหรับใส่กระดุมนะคะ ก็จะขึ้นต้นตรงสูงๆกว่ากระดุมนิดนึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้มีปลายไหมนะก็พับไหมเป็นครึ่งแบบนี้นะคะเพราะว่าทำรังดูมันนิดเดียวเองเนาะก็ถักโซ่ไปนิดเดียวเอง แล้วก็ถักโซ่ไปของป้านับดูมันประมาณสิบห้าโซ่อะ เนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณนี้มันก็จะห้อยเอากระดุมใส่ได้แล้วนี่นะคะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บเก็บตรงมุมให้เรียบร้อยค่ะอีกสักโซ่หนึ่งมันยาวๆหน่อย